สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงสาระเร็วค่ะ วันนี้ค่ะเรามี ห้า เคล็ดลับวิธีการดูแลหูฟังของคุณให้ดูใหม่ และอยู่คู่กับเราได้ยาวนานขึ้น จะมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะหนึ่งค่ะ ถอดหูฟังให้ถูกวิธีนะคะสำหรับหูฟังแบบมีสายค่ะ หากคุณถอดหูฟังหรือดึงหูฟังแบบผิดวิธีแบบนี้นะคะ อาจทำให้หูฟังของคุณขาดหรือชำรุดได้ วิธีการที่ถูกต้องก็คือดึงตรงหัวแจ็คออกมาแบบนี้เลยค่ะ วิธีการนี้จะช่วยให้หูฟังของคุณไม่ขาดง่ายและที่สำคัญยังสามารถฟังเพลงได้แบบชัดจัดเต็มอีกด้วยค่ะสองค่ะ จัดเก็บหูฟังใส่กล่องหรือถุงผ้านะคะ หากคุณไม่ได้ใช้งานหูฟังเป็นระยะเวลานานค่ะ ควรเก็บหูฟังใส่กล่องจัดเก็บหรือถุงผ้านะคะ เพราะถ้าหากวางไว้เฉยๆค่ะ ฝุ่นละอองอาจทำให้หูฟังของคุณหมองคล้ำได้ นอกจากนี้ค่ะ แสงแดดที่ส่องเข้ามายังทำให้ดอกลำโพง หรือว่าฟองน้ำบริเวณ driver ได้รับความเสียหาย ฉะนั้นค่ะ ควรเก็บหูฟังใส่กล่องเอาไว้ค่ะ ถ้าไม่ได้ใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานของหูฟังอีกด้วยนะคะ
Okay.
สามค่ะ ทำความสะอาดบริเวณ driver อยู่เสมอนะคะ หลายๆคนค่ะอาจสงสัยค่ะว่า driver คืออะไรค่ะ driver คือส่วนประกอบหลักสำคัญของตัวหูฟังค่ะ เพราะเป็นตัวก่อให้เกิดการขับเสียง หากมีสิ่งสกปรกเล็ดลอดเข้าไปด้านในค่ะ อาจทำให้การขับเสียงออกมาผิดเพี้ยนได้ ฉะนั้นค่ะ เราควรรักษาความสะอาดบริเวณจุกหูฟังหรือ ear pad อยู่เสมอนะคะ วิธีทำความสะอาดค่ะก็คือว่าสำหรับหูฟัง in-ear ค่ะ สามารถดึงจุกหูฟังมาทำความสะอาดแบบนี้นะคะ เพื่อล้างคราบสิ่งสกปรกออก และใช้แปรงขนนุ่มค่ะ ปัดสิ่งสกปรกตรงแผ่นกรอง driver นะคะ ส่วนหูฟังแบบ over ear ค่ะ ใช้ผ้าสะอาดนะคะ ลูบบริเวณฟองน้ำแบบนี้นะคะ และใช้แปรงขนนุ่มค่ะ ขจัดคราบสิ่งสกปรกออกได้เช่นกัน วิธีเหล่านี้ค่ะ ช่วยให้หูฟังของคุณดูใหม่และอยู่คู่กับเราได้ยาวนานขึ้นนะคะสี่ค่ะ หูฟังบลูทูธไม่ควรปล่อยให้แบตหมดนะคะ หลายๆคนค่ะอาจทราบกันดีค่ะว่าหูฟังบลูทูธเนี่ยประกอบด้วยแบตเตอรี่ในตัวค่ะ หากคุณไม่ได้ใช้งานหูฟังเป็นระยะเวลานานค่ะ จะเกิดการคายประจุพลังงานออกมาจนหมด ส่งผลให้แบตเตอรี่ของคุณเสื่อมได้จนไม่สามารถเก็บพลังงานได้อีก ฉะนั้นนะคะ หากคุณไม่ได้ใช้งานหูฟังเป็นประจำควรนำหูฟังมาชาร์จไฟเป็นครั้งคราวนะคะ เพื่อเป็นการรักษาหูฟังบลูทูธและยืดอายุการใช้งานของหูฟังอีกด้วยนะคะห้าค่ะ หลีกเลี่ยงต่อความเปียกชื้นนะคะสำหรับหูฟังค่ะในส่วนของ driver นะคะ หรือแผงวงจรภายในเป็นชิ้นส่วนที่มีความไวต่อความชื้นมาก เนื่องจากมีความบอบบางและซับซ้อนเป็นพิเศษค่ะ ดังนั้นค่ะ เมื่อคุณทำกิจกรรมที่ต้องสัมผัสกับความชื้นนะคะ หลังจากเสร็จกิจกรรมแล้วค่ะ ควรนำหูฟังมาผึ่งลมในห้องที่มีอากาศถ่ายเทค่ะ เพื่อไล่ความชื้นที่อาจสร้างความเสียหายต่อระบบเสียงของหูฟังได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะ เป็นวิธีการรักษาสภาพของหูฟังให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะคะ